สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นิดก็ มานะคะ ที่วัด สิริธรรมโมนะคะ หลวง หลวงตาแหลมนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่จะกลับกล้องให้ชมนะคะ ค่ะ ก็ก็นับว่าเป็นบุญวาสนานะคะ อ๋อ วัดสิริธรรมโม หลวงตาแหลม นายจตุพรสิงห์ที พร้อมครอบครัวสร้างถวาย สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ คุณจตุพรสิงห์ที พร้อมครอบครัวนะคะ ครั้งแรกนะคะ นี่ก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงนะคะ มาพึ่งบารมีนะคะ มาพึ่งบารมีหลวงปู่นะคะ หลวงตานะคะ วันนี้ ค่ะ นี่อยู่ที่วัดหลวงตานะคะ ที่ชื่อเล่นชื่อเรียกแถวนี้ว่าหลวง ปู่เลี้ยงตาแหลมนะคะ ค่ะ มาพึ่งบารมีปู่นะคะ มากับสายบุญนะคะ พิกัดอยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เดี๋ยวนี้ชมก่อน โอ้มีพระ พระอะไรมากคะเนี่ย พระปางหรือเปล่าคะ พระปาง เดี๋ยวนี้ให้ชม ค่ะ ค่ะ วันนี้สายบุญนะคะ สายบุญสายบุญบารมีนะคะ เดี๋ยว เฮ้ยแต่ข้างในนี่จะโมไซค์ไปนะคะ เพราะว่ามันก็ไกลอยู่ แต่ว่าสวยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย อู้นี่ชอบมากเลย ใครออกแบบเนาะค่ะ เป็นระเบียบมาก โอ้ต้นอะไรเนี่ย โอ้โฮชอบนะคะเนี่ย เห็นครั้งแรกมาครั้งแรก อื้อฮือ มาครั้งแรกชอบเลยนะคะ อ้าวนี่ นี่มาครั้งแรกจริงๆ ได้ยินแต่ชื่อเสียง อืม ปู่ให้ถ่ายอยู่อะ อืม สร้างเมื่อปีหกสองโอ้พร้อมกันกับศาลาสรศรีเลย ค่ะ ศาลารวมใจ ร่วมบุญโดยนาย ทีนางจันเพ็ญ วันสุ วรรณสุ โอ้ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้พาชมบริเวณวัดสักหน่อยนะคะ มาดูต้นไม้ฝั่งนี้ โอ้ บริเวณวัดนะคะ อื้อฮือ โอ้ ครั้งแรกนะคะ น่า โอ้ ร่มรื่นนะคะ สงบ ฝั่งไหนเนาะ อืม ขออนุญาตนะคะ อื้อฮือ โอ้โฮ ตรงนี้ที่เดินหรือเปล่า? โอ้โฮ
อ้าวหันนี่โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีแตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วเสยอไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เลืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา โผงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอินประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาตวงทลังไพ่ฝ่าปนาหาฟ้าแดนสวง